สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ วันนี้มาเจอกับ ช่องอีเจ้พาเพลินอีกแล้วนะคะวันนี้เจ้ก็จะพาเข้าป่าเป็นวันที่สองนะคะเป็น อี พี สองนะคะเข้าป่าเก็บเห็ดกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมีแดดอ่อนๆออกมานะคะแต่ว่าเจ้ได้เตรียมตัวมาพร้อมค่ะไม่เหมือนเมื่องวดที่แล้วนะคะโอ้โหกันฝนไม่ได้เลยค่ะได้วิ่งออกจากป่านะคะวันนี้เตรียมตัวพร้อมค่ะชุดพร้อมค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะไปเจอกันในป่าค่ะ ก่อนจะไปเก็บเห็ดกันเพื่อนๆก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะไปเจอกันเพื่อนๆจ๋านี่เราก็มาเก็บ เป็นวันที่สองแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเรามาเจอ เห็ดที่จะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเอาเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะใหญ่กว่างวดที่แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ นี่เลยค่ะอันนี้เป็นวันที่สองที่เรามาเก็บนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ สวยไหมเพื่อนๆสวยไหมดูสิดูสิ งามบอ สวยค่ะ นี่สวยไหมคะนี่นี่นี่ดอกดอกใหญ่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่นะเพื่อนๆดูสิ พอถัดมา นี่นะพอถัดมา อีกวันเดียวเท่านั้นเองอะค่ะเพื่อนๆดูสิ เนี่ย ดอกใหญ่มากเลยเพื่อนๆเนี่ย อุ้ย ไม่ดอกใหญ่มากอะอุ้ย นี่นะ แค่คืนเดียวเองนะเพื่อนๆใหญ่มากเลยแต่วันนี้เราไม่ได้เอาตะกร้ามาเนาะ เราคิดว่ามันคงไม่มีละมั้ง <laughs> เจ๊ก็เลยเอา ถุงมาเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยว ถุงฝรั่งเป็นคนนั่นเนาะ เจ๊ใส่ถุงก่อนค่ะ นี่เพื่อนๆเพื่อนๆเพื่อนๆนี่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 มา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  มามามาโอ้ยนี่ เจออีกแล้วเพื่อนๆจ๋าดูสิ นี่นี่นี่ เจอค่ะนี่คือคนคนชอบเก็บเห็ดเพื่อนๆจ๋าดูดู โอ้ยขออย่าให้เอ่อ ขอให้ฝนตกแล้วก็หยุด หยุดตกบ้างอ่ะเพื่อนๆแล้วเราก็จะเข้าป่าทันทีเนาะเดี๋ยวเจ๊ก็จะไอ้ลูกทากดูสิไอ้ ทาก โอ้ย โอ้ยช่วยด้วยนี่อย่าเกาะแรงขนาดนั้นโอ้ยยิ่งไม่ชอบอยู่นะยิ่งเจอนะจ๊ะเพื่อนๆจ๊ะเพราะฉะนั้น เราควรจะชอบในสิ่งที่เราไม่ชอบนะจ๊ะจะได้ไม่เจอโอ้ย
Snigel.
ฝรั่งอย่ามาหัวเราะเจ้นะมันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะคนมันกลัวนะจ๊ะที่รักจ๋ามาโอ้ยดูนี่ใส่ถุงนะจ๊ะที่รักจ๋าเออเอาถุงมาค่ะงวดนี้นะคะเพื่อนคิดเราคิดว่า คงไม่ได้เยอะอะค่ะก็เลยแบบเอาถุงมาเขาเรียกว่าเวลาเราเอาอุปกรณ์เข้ามาในป่าเนาะเราไม่ควรเอ่อเราไม่ควรโชว์อุปกรณ์ในป่านะคะก่อนที่จะเข้าป่าไม่งั้นมันสิบ่มันเพื่อนๆจ้า เพื่อนเจออีกแล้วจ้ะเจออีกแล้วเพื่อนๆจ้านี่เน้นเลยค่ะเน้นเน้นค่ะ นี่เน้นเลย อู้ อุ้ย อันนี้จะเก็บยากนิดนึงเนาะกลบค่ะกลบ กลบด้วยเนาะนี่ตรงนี้ก็มีนี่ พอมันผ่านไปหนึ่งวันนะเพื่อนๆ ต้นก็จะสูงได้ขนาดนี้เลยนะ นี่ดูขาเขาจะเริ่มสูงแล้วนะเพื่อนๆดู นี่นะ แล้วดอกดูดอกดอกเริ่มใหญ่กว่ากว่าวันแรกที่เจ้พามาเก็บเนาะ เพื่อนมาดูนี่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  นี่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 ดูตรงนี้โอ้ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เลยจ้า อู้ใหญ่ดู โอ้โอ้เก็บยากจัง โอ้นู่อู้ อ้าโอ้ยตกใจหมดเลยลูกขี้กระทากแม่ปอ นี่ นี่ นี่ต้องใส่โอ้เอาถุงมือไม่ได้เอาถุงมือมาด้วยเลยงวดนี้นะงวดที่แล้วยังเอาถุงมือแบบใหญ่ยักษ์มาแต่ วันนี้ไม่ได้เอามาอะไรเลยนะจ๊ะนี่โอ้ยเนาะ โอ้ยกลัวกลัวกลัวเก็บทั้งกลัวเลยเจ้น่ะ ฝรั่งช่วยเก็บหน่อยเยอะนะเนี่ย มากับฝรั่งอีกแล้วเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าฝรั่งไม่อยากให้เจ้เข้าป่าคนเดียวค่ะ นี่ เราก็เอา อันนี้ จะ เป็นเชื้อไว้ที่นี่แหละนี่น่าจะเป็น เชื้อต่อได้อีกนะเนี่ยเพื่อนๆดูสินี่ นี่ดู นี่นะ นี่อู้ เก็บดีๆเดี๋ยวโดนกระทากอีกดู โอ้นี่ นี่เพื่อนๆดูอุ๊บ สู้ อุ้ยคุยกับเห็ดน้องเห็ดจ๋า สวยเหลือเกินนี่ขยับมาด้านนี้อีก ขยับมาด้านนี้ก็เจออีกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่ นี่นี่กลบด้วยค่ะ นี่เน้นค่ะเจ๊เป็นคนเก็บอันนี้ช้ามากนะคะเพื่อนๆจ๋า เก็บเห็ดอะช้าค่ะมัวแต่ประณีตเน้น พูดคุยกับเห็ดค่ะอันนี้คือฝรั่งเก็บนะจ๊ะ นี่ฝรั่งเก็บ ฝรั่งเก็บส่วนมากจะเละนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า คือฝรั่งรีบอะค่ะ น้ำหนักไม่ค่อยเอ่อเหมือนผู้หญิงเก็บอะค่ะประณีต <laughs> เก็บจ้าเพื่อนๆเก็บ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 เออ รอบสองเราก็มาเก็บอีกนะจ๊ะเพื่อนๆเก็บอีกอร่อยอีกจ้านี่ ได้อีกแล้ว double อีกแล้วจ้า นี่เลยจ้าเด้อ แต่เจ๊ยังไม่เห็นเห็ดผึ้งเลยนะวันนี้น่ะ เห็ดผึ้งหวานยังไม่เห็นเลยนะเพื่อนๆ เห็ดผึ้งหวานยังไม่เห็นเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูฝรั่งเหยียบดูฝรั่งเหยียบฮะอะไร
Här har du en äkta brun flugsvamp.
เดี๋ยวยิสติก
Garanterat död.
เอา <laughs> เออ ฝรั่งน่ะ ดูฝรั่งก็ชี้บอกว่านี่นะ เนี่ยเดี๋ยวเจ๊จะเคลื่อนตรงนี้ให้ดูนะ เนี่ยเร็วไปไหมนี่ดู เขาบอกนี่ไง เนี่ยเจอเห็ดนี้เพื่อนๆจ๋านี่ นี่เขาบอกอันนี้กินไม่ได้นะอันเนี้ย ห้ามกินเด็ดขาดนะคะเพื่อนๆค่ะ เหมือนกับเห็ดอะไรนะเห็ด เห็ดอะไรอะคะเพื่อนๆไม่รู้อะค่ะถ้าเพื่อนๆรู้เพื่อนๆเอ่อ พิมพ์ลงข้างล่างให้ด้วยนะคะแต่อันนี้ กินไม่ได้นะคะชนิดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คล้ายๆเห็ดอะไรไม่รู้อะค่ะเจ๊ไม่ค่อยชำนาญเรื่องเห็ดนะคะ นี่เพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆนี่ ดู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  พี่ฝรั่งเรียกให้เจ๊มาดูนี่อุ้ยฝรั่ง ฝรั่ง อุ้ยมันใหญ่อะเพื่อนๆจ๋าดูสิ นี่ดูอู้มันใหญ่มากเลยเนี่ยนะวันถัดมาที่เจ๊ไปเก็บงวดที่แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ใหญ่ได้ขนาดนี้เลยนะโอ้ อุ้ยเดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกันเลยค่ะ เก็บกันเลยค่ะ โอ้ เก็บยาก เก็บยากไม่อยากให้เขาแตกเลยเพื่อนๆนี่ โอ้ ดู ไม่อยากให้แตกเลยอะดูสิ ป๊อดติโท นี่นะสวยงามค่ะ ค่อยๆเก็บค่ะไม่รีบค่ะ ฮอลิเดย์ค่ะ นี่ holiday ของเจ้เข้าเห็ดนะเข้าป่าเห็ดนะเพื่อนๆนะ ไม่ได้ไปเที่ยวเสียตังค์นะเจ้เข้าเข้าป่าเห็ดเก็บเห็ด โอ้ มันเหมือนมันไปเที่ยวไหนไม่ค่อยไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะเพื่อนๆก็เลยไม่ค่อยอยากไปแล้วก็ เราจะไปทะเลก็ได้นะเพื่อนๆพูดถึงนะแต่ว่ามันอากาศมันไม่แน่นอนอ่ะเพื่อนๆไปแล้วมันก็จะเสียมันจะเซ็งอะค่ะ เข้าป่าเนาะ เข้าป่าแล้วก็ถ้าเปียกก็กลับบ้านนะคะ นี่ได้เยอะขนาดนี้เลยนะกลุ่มนี้ดูสิ นี่เพื่อนๆจ้านี่นี่นี่เรามาเจออีกแล้ว นี่กลุ่มอย่างใหญ่เลย นี่นี่นี่ดู ดูนะจ๊ะเพื่อนๆจ้านี่นี่นี่นะจ๊ะดูดู โอ้ย สวยงามค่ะเพื่อนๆจ้าดูสิ นี่อุ๊บอุ๊บอุ๊บ นี่ดูโอ้ โอ้ เยอะมากเลยอันเนี้ย เดี๋ยวเราก็จะเอา เชื้อเขาไว้นี่ก่อนนะคะ นี่ค่ะดูสิคะนี่ อันนี้เราจะไม่เอาไปนะคะอุ้ยแต่เยอะมากเลยค่ะเพื่อนดูสิ สวยสวยมากๆเลย ดูเนาะ เยอะมากเลยค่ะเดินมาอีกก็เจออีกเจ๊เอ๋จ๊ะเอ๋ดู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 นะคะเพื่อนๆนี่เลยดูดูโอ้นี่ดูเขากำลังแบบว่ากำลังแบบว่า <laughs> พยายามขึ้นมานะคะเนี่ยดู ยังขึ้นไม่สุดเลยนี่นะคะเพื่อนๆค่ะวันที่สองนะคะดู อู้เลิศมันเลิศค่ะมันเลิศค่ะ เก็บเก็บค่ะอุ้ย เนี่ย วันแรกไม่เห็นนะเพื่อนๆนะ นี่ไง นี่ดูหรือว่าเราไม่ได้เดินลึกขนาดนี้เนาะเนี่ย ดูเพื่อนๆจ๋าโอ้ ดูมองเห็นกันไหมดู นี่นะ วันที่สองถัดมาที่เรามาเก็บวันแรกนะคะนี่ดูสวยมากค่ะ อุ้ยเก็บกันเลยค่ะเก็บกันเลยนี่โอ้ สวยค่ะเอาเก็บแบบเน้นๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า อุ้ยมืดค่ะมืดค่ะเพื่อนๆจ๋า มืดฝนฟ้าเริ่มมาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ฟ้าดินอากาศเริ่มไม่ค่อยเป็นใจให้เจ้แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ เราต้องรีบนะจ๊ะที่รักจ๋านี่ โอ้สวยจ้า สวยจ้าเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็ดเขาชอบอยู่กันแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ ชอบอยู่ในป่าแบบอย่างเงี้ยค่ะ นี่อ่ะอืม แบบอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเขาจะ ดูแลกันดีเหลือเกินเนี่ยแบบนี้ ยังเล็กอยู่เลยค่ะยังไม่อยากเก็บเลยแต่ก็เก็บไปเนาะ ดูเนาะ เก็บไปแบบทำเอ่อ ทำเขาเรียกอะไรอะทำแซนด์วิช หน้าเห็ดอะค่ะเพื่อนๆดู นี่ค่ะนี่นี่นี่จะไม่ให้เห็นได้ยังไงดูดู นี่ เขาจะขึ้นแบบปะปนไปกับ ป่าบลูเบอรี่อะค่ะเพื่อนๆนี่ จริงๆก็ออกแต่ตาม ถ้าหน้าเห็ดจริงๆอ่ะก็ตรงโล่งก็ขึ้นนะคะนี่อยู่ตรงนี้ด้วยนี่ นี่อยู่ตรงนี้ด้วยเจ้าจะพยายามเลื่อนแบบ เลื่อนกล้องแบบช้าๆเนาะเพื่อนๆเนาะนี่ นี่เนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าดู นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าสวยไหมนี่สวยหรือเปล่า
Äta. Men eh,
อันนี้คือเห็ดอะไรคะเพื่อนๆค่ะนี่ใช่ไหม นี่คือเห็ดอะไรคะเพื่อนๆใครรู้จักบ้างบอกเจด้วยนะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้คือเห็ดอะไรคะ ใครรู้บ้างคะบอกด้วยนะคะ กินได้หรือเปล่า อุ้ยเอาละค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้เราก็เก็บได้แล้วนะคะ <laughs> อุ้ย อุ้ยเก็บไม่ได้เยอะหรอกค่ะงวดนี้นะแต่ว่ามีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ โอ้ยไหนนะ จะให้ดู เนี่ย เราก็เก็บเพลินไปเนาะโอ้นี่นะ นี่ดูมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ อี พี สองนะคะเพื่อนๆดอกใหญ่มากๆเลยดูว่าโอ้ยดอกใหญ่ชอบชอบชอบค่ะเพื่อนๆจะอุ้ยดู ดูนี่ มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้นะคะนี่เอา ม้วนให้ดูม้วนให้ดูก็ไม่ได้นะคะดูนี่ค่ะดูค่ะ นะคะสำหรับคลิปนี้เจก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆค่ะ